พัชรินทร์อยู่ในข้อกล่าวหาที่เป็นนอมินีของตู้ห่าว ตำรวจตั้งข้อกล่าวหาแบบนี้ก็ต้องเรียกกันมารับทราบข้อกล่าวหาและก็เชิญมาสอบปากคำในกรณีทุนจีนสีเทา ส่วนคดีตู้ห่าวนั้นเริ่มพัวพันไปถึงคนทั้งนอกวงการเมืองทั้งในวงการเมือง อีกท่านหนึ่งที่มีชื่อ ซึ่งเกี่ยวข้องว่าเป็นนอมินีของตู้ห่าวหรือไม่เนี่ยนะครับ คือคนที่ชื่อว่าพัชรินทร์ นะครับอยู่ในข้อกล่าวหาที่เป็นนอมินีของตู้ห่าว เมื่อตำรวจตั้งข้อกล่าวหาแบบนี้ก็ต้องเรียกกันมา รับทราบข้อกล่าวหาและก็เชิญมาสอบปากคำล่าสุดในวันที่6ธันวาคมนี้เธอเดินทางเข้ามาครับ เพื่อให้ปากคำกับตำรวจในกรณี ทุนจีนสีเทาเกี่ยวข้องเป็นนอมินีหรือไม่ประการใด คณะชุดทำงานชุดคลี่คลายคดีทุนจีนธุรกิจสีเทาเนี่ยได้เรียกตำรวจตรวจคนเข้าเมือง3ท่านเข้ามาสอบปากคำ3ประเด็นนะครับแล้วเธอคนนี้ที่ชื่อพัชรินทร์เนี่ยในข้อกล่าวหานอมินีตู้ห่าวก็เข้าให้ข้อมูลว่าเชื่อมโยงกับทรัพย์สินประการใด นะครับแล้วก็ผู้สื่อข่าวหลายสำนักครับไปรอติดตาม เหตุการณ์นี้ ที่สโมสรตำรวจคณะทำงานชุดคลี่คลายคดีนายทุนจีนประกอบธุรกิจสีเทานะครับเรียกตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเข้าไปสอบปากคำกรณีที่เกี่ยวข้องกับการออกวีซ่าให้กลุ่มนายทุนดังกล่าว ดำเนินการถูกต้องหรือไม่ พร้อมกับเรียกนอมินีนายตู้ห่าวซึ่งตอนนี้เป็นข้อกล่าวหาอยู่นะครับมาสอบสวนในฐานะพยานเพิ่มเติม พันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัย รองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 4 หนึ่งในชุดคลี่คลายคดีดังกล่าวเปิดเผยวันนี้เชิญตำรวจตรวจคนเข้าเมืองมาทั่วประเทศนะครับ26 แห่ง ที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมไป ภายในผับจินหลิงย่านยานาวา ใน3ประเด็นหลัก คือการต่อวีซ่าให้กลุ่มคนจีนเป็นไปอย่างถูกต้องหรือไม่ กลุ่มคนจีนที่มีพฤติกรรมเกี่ยวกับอาชญากรรมอย่างเช่น คดีตัดนิ้วที่เมืองพัทยาอันนี้ก็กลุ่มคนจีนนะครับ ประมาณเดือนกว่าที่แล้วนี่นะมีคดีนี้เกิดขึ้น นะไม่รู้ไปทวงหรือโกรธอะไรกันมาแต่ตัดนิ้วเลยนะครับอันนี้คดีเกิดขึ้นที่ชลบุรี ก็เชื่อมโยงกัน และก็กลุ่มคนจีนที่ปรากฏชื่อในกลุ่มธุรกิจสีเทาทั้งหมด โดยจะเป็นการสอบสวนให้ได้ข้อมูลข้อเท็จจริง ยังไม่มีการดำเนินคดีกับผู้ใดนะเรียกมาสอบปากคำเฉยๆแต่หากภายหลังพบการกระทำความผิดจะดำเนินการทั้งทางวินัยและทางอาญา อันนี้ในส่วนตำรวจก่อน นอกจากนี้ยังเชิญนางพัชรินทร์อิทธิวัฒนาที่มีข้อมูล และก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นนอมินีของนายชัยณัฐกรชัยานันท์หรือตู้ห่าว มาให้ปากคำเกี่ยวกับความเชื่อมโยง ระหว่างเธอกับนายตู้ห่าวรวมถึงประเด็นที่มาของทรัพย์สินเส้นทางทางการเงินเอาเงินมาจากไหน ทำธุรกิจอะไรมีหลักฐานชี้แจงได้ไหมถ้าไม่ใช่นอมินีต้องมีหลักแหล่งของรายได้นะครับที่นำมาซื้อเพราะเงิน ไม่ใช่ต้นมะม่วงที่จะปลูกแล้วขึ้นเป็นดอกเป็นผล นอกจากนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ย นางพัชรินทร์ได้ประสานเข้ามาให้ปากคำกับตำรวจในช่วงบ่ายแล้ว แล้วก็ภายหลังก็พบว่ามีการกระทำความผิดจะดำเนินคดีนะครับพร้อมยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย นอกจากนี้จะมีการเชิญอดีตตำรวจระดับสารวัตรพี่ชายของนางพัชรินทร์ซึ่งมีชื่อเป็นกรรมการบริษัทในธุรกิจของนายตู้ห่าวรวมทั้งนางสาวสุชาดาซึ่งเป็นหนึ่งในกรรมการบริษัทมาสอบปากคำวันที่ 8 ธันวาคมพร้อมยืนยันว่าตำรวจจะสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดให้แล้วเสร็จในสัปดาห์นี้เพื่อรวบรวมผลให้คณะทำงานชุดใหญ่ต่อไป ในเวลา 11 นาฬิกานางพัชรินทร์พร้อมด้วยนายทวีศักดิ์บุญธรรมทนายความ ก็เดินทางมาเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อให้ข้อมูลในกรณีที่มีรายชื่อเป็นกรรมการบริหารบริษัท โดยมีนายตู้ห่าวเนี่ยนะฮะเป็นกรรมการ พร้อมระบุให้ข้อมูลกับตำรวจ ส่วนรายละเอียดขอให้ทนายเป็นผู้ชี้แจงก็แล้วกัน นะครับ ด้านทนายทวีศักดิ์บุญธรรมเนี่ยบอกว่านางพัชรินทร์ได้เข้ามาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนชุดคลี่คลายคดีทุนจีนสีเทาไปก่อนหน้านี้แล้ว2ครั้งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับให้ความร่วมมือมาตลอดโดยการชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องที่มีรายชื่อเป็นกรรมการบริษัทเนี่ยรวมถึงที่มาของทรัพย์สินในการทำธุรกิจส่วนครั้งนี้นางพัชรินทร์ได้เดินทางมาเป็นครั้งที่3และก็ยืนยันว่ายินดีจะให้ข้อมูลกับตำรวจทุกเรื่องนะครับ ส่วนข้อมูลเพิ่มเติมหรือข้อสงสัยประการใดทั้งทนายและคุณพัชรินทร์เอง ก็ยังไม่ได้ตอบนะครับกับสังคมไม่ได้ตอบกับสื่อมวลชนนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580